เบิงนะครับพี่น้องขี่ไก่เดือนครับเห็นกันจ้าๆครับรับซื้อกันสดๆครับ
แม่รับซื้ออยู่นี่ก็รับซื้อตั้งแต่ตี 3จนฮอด5 โมงแลงลางมื้อก็ฮอดเที่ยงแล้วแต่ผู้เพิ่นไปหา
เศร้านี่ได้หลายปานไหนครับ
ได้40กว่าโลครับ
ได้40กว่าโล
ครับ
หาจากคนครับ
หาสองคนกับเมียครับ
หาสองคนกับภรรยาเป็นบ่
ครับ
นี่ครับแม่ไข่ครับดังใจสดๆครับนี่โอ้
1,320
ปา
บาทนี้อีกเดียวสองอีกได้บาทนี้เขาตั้มมาตกมือละ3,000เด้ผู้หนึ่งอีกมือหนึ่งได้เขาพันได้มามือหนึ่งได้5,000กลับมาขายน้ำมันแม่ขายนี่ล่ะ
ผมรับซื้อโลละ30 บาทครับ
ขี่ไก่เดือนนี่นะ
ครับ
โลละ30 บาท
ครับ
ไปหามาขายเลยพี่น้อง
ไปหามาขายเลย ผมรับซื้อตลอด24ครับ
เบิงตลอดขนขี่ไก่เดือนครับพี่น้องเบิงนะครับนี่ต่อมาขนขี่ไก่เดือนโดยตรงครับรถคันนี้ครับคลิปนี้อีพี่นี่ขออนุญาตเช็คอินบ้านโพนพอุงตำบลหินกองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนี่คือแหล่งรับซื้อขี่ไก่เดือนพี่น้องหัวใจเกษตรพี่น้องคือคนหัวใจเดียวกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์บอกผมนำว่ารับชมมาจากจังหวัดไหน
นี่ละเจ้าไงผู้ได้หลายก็มั่วบ้านพระอุงอ่ะ
นี่บอกครับ
จ้า
ที่แม่ไขบอกว่าเล่าได้มือละ
5,000
โอ้อ้ายหยังก็ครับนี่
ไอ้คัง
โอ้
กับไอ้น้องตุ๊ก
มือหนึ่งนี่ส่งจักรอบครับ
3 รอบ
แต่ว่าร่วมกันอย่างนั้น5,000
แม่นจ้า
ไอ้ขังครับวิธีการหาครับบอกพี่น้องนะครับเคล็ดลับครับบอกนะครับ
ก็ไปธรรมดานี่แหละครับน้ำท่วมกันเที่ยกับก้นเอาขางกันเที่ยวหน้าเฮ้านี่แหละจะไปก้นหน้าพื้นเด้อมันสิถือจับดิ
เขาสิไหม
เมียนครับบ่คุ้มค่าเด้ครับเอาแต่หน้าเจ้าของหาแต่ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นตี 4
รับทรัพย์มือละ5,000
ของไอ้ขังของไอ้นั่นน้องตุ๊กแคมนี่ละได้หลายก็มู่บ้านพ้นปะอุงนี่ล่ะโอ้ยแม่จ่ายอยู่นี่มือละ5,000ก็มีมือละ6,000ก็มี
ให้ไอ้ขังเนี่ย
ง่ายไอ้ขังนี่ล่ะ
เอาผู้ใดสิมาทำลายสถิติไอ้ขังกับมาเฝ้ามาทำลายเด้อ
จ้า
สถิติอยู่ที่มือละ5,000 6,000ซื้อโลละ30 บาทแม่นบ่พ่อบ่ได้เอาใส่ถุงขันผลมารับต่อขี่ไก่เดือนสดเนี่ยจักบาท
เอาอีก3 บาทครับโลละ3 บาท
ก็เป็น33 บาท
ครับ
กินกำไรก่อน3 บาท
ครับผมเห็ดครับ
โอคาเฮ็ดแม่นบ่
ครับครับ
บัดนี้ได้ขี่ไก่เดือนมาแล้วพอไปเฮ็ดจังไดครับ
เอาไปเลยตากประมาณบ่าย 3ครับก็เลิกครับฟังเสียงมันที่ปอแปะปอแปะปอแปะนั่นน่ะมาเลิกเลยครับเลิกออกเราก็เอามาพึ่งแบบนี้ครับ
อีกจักมือครับ
มือเดียวครับบาทนี้ก็ยัดใส่ถุงปุ๋ยครับ
กิโลละจักบาทพ้นซื้อ
900ครับ
พ่อเวทครับตั้งแต่ EP ที่ผ่านมาพี่น้องเขาอยากหู้ไหมครับว่าขี่ไก่เดือนนี่เขาไปเฮ็ดหยังครับ
เอาไปเฮ็ดยาครับ
อันนี้พ่อหยังครับนี่
พอมาครับ
พอมาไปหามาอย่างไรครับนี่
ขุดเอาครับ
ขุดเอาแม่นบ่เดี๋ยวขออนุญาตไม่ยังหน่อยนึง
ครับ
ไปขุดเอาแม่นบ่
แมน
ขุดเอาน้ำหัวไฮไปหน้าเฮานี่บ่ครับได้ยินไม่ขายว่าเอามารอบสองแล้วแม่นบ่รอบแรกได้จักโลไปแล้วครับ
ได้6 โล
6 โล6 38 180อันนี้รอบสอง
รอบสอง
เอ้าพ่อเบสบัดนี้เขาไปสั่งเบิงครับว่าเป็นจังไงครับไป
มาครับ
สั่งเบิงครับมาหลุดน้ำกันมาเลขที่ออกมาตากล้องมาถ่ายเบิงอันนี้ต้องหาคู่ว่าพ่อ
หาครับ3 โลกว่าครับ3 โลครึ่ง
3 โลเครื่องเป็นเงินจักบาทก่อ
ไล่มึงเต้ล่ะ
3 3เป็น9
ครับ
105 บาท
เดี๋ยวเขามาเยอะหรอกครับนั่งเขามาเรื่อยๆผู้ช่วยตัวไหนครับ
โอ้ พ่อเวทครับอันนี้พ่ออย่างครับ พ่อไปหามาอย่างไหนครับกี่เดือนครับ
โอ้ยพอดีผมไปหว่านปุ๋ยอยู่หน้ามาที่ไปหว่านปุ๋ยแล้วก็ขากลับก็ต้องหาค่าน้ำมันอย่างน้อยสิแหมมื้อนี้บ่ได้หลายครับบ่ได้ไปสองคนหันไปสองคนก็ได้อยู่40 โลอยู่ครับ
จับเอาจังไหนครับนี่ตัวนี้ครับ
อันนี้ไปขุดเอาครับขุดอยู่กันแท้เจ้าของ
โอ้เศร้าๆจังสิรับสื่อมาได้จักปีแล้วครับ
ครับ
เงี้ย15 ปีแล้วครับ
15 ปีแล้ว
ครับ
ที่เฮ็ดธุรกิจกับขี่ไก่เดือนนี่15 ปี
ครับ
อ้าวตากล้องถ่ายเบิ้งเตะหลายบันไดแล้ว
6 โลนี่ครับครับ
หักคู่เรียบร้อยเนาะใน 6 โล
ครับ 6 โล
6 30 880 บาทโอ้
ครับ
สุดยอดแล้วครับรับซื้อบ่อันเนาะพ่อเนาะ
รับซื้อเบิดมือลูกแต่ตี 3ไหมครับไม่ได้แก่เลยครับ
แก้ก็บ่ให้แก้
บ่
โอ้ยเจ้าล่าออกรถ
พ่อว่าอยู่ของง่ายกับว่าเป็นของง่ายครับรับซื้ออย่างเดียวเบิดมืองัวลังเทียกับห้องแม่มันอยากกินยาครับ
แม่น่ะแพ้แล้วงัวใส่ที่ห้องแม่
มันอยากกินยาครับ